แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่ง ต้มตำยำผัก ย่างจิ้มจุ่มผ้า น้ำปลาร้าแม่เหรียญติดเหรียญ
แม่เขาอยากอุ้มน้อง
เดี๋ยวน้องยังเบิ่งหนัง
แม่เหรียญสิคะใหม่ไฮยีน Forever Young ความหอม boost เพิ่มความสดใส
จะเอ๊ะ
สะอาดหอมนาน5 สัปดาห์
<laughs> ก็เห็น <laughs> ดีใจ <laughs> ดีใจฮะก็เห็น
มาพี่
สวัสดีครับ สบายดีป้าลุง คุณตาคุณยายพ่อตู้แม่ตู้สบายดีเด้อสบายดี ร้อนบ่ทางนั้นร้อนบ่ทางนี้ฮ้อนแห้ง เบิ่งหนังจนบ่ได้เห็นอีหยังพูดจ้องแต่โทรทัศน์
แม่มาพี่ให้เรียก
เอื้อยผู้อยากอุ้มน้องนี่ก็อยากอุ้มน้องก็อยากเบิ่งหนังบัดนี้
มาเร็ว
เข้าใจนะน้องเบิ่งหนังน้องเบิ่งหนังลูก
มานั่งเบิ่งหนังมานั่งตัก
น้องก็ใหญ่ก็เอื้อย งกหน้างกหลังงกหน้างกหลังอยู่
ใหญ่และ
เบิ่งหนังโอ้ยเบิ่งโทรทัศน์บ่สนใจดอก
นั่งได้หรือบ่
ยังนั่งกับว่าท่านใด ย่างกับว่าท่านใด
เอ้ย
โอ้ยโอ้ยระวังระวังก่อนน้องดีๆหยันแห้งเถอะได้คันหยันละปืดปืดเลย คันได้หยันอะดีดงดงเอาบ่อยากแพ้เพิ่นพู้นแหล้ว แห้งบ่ไหวมีบุญพู้นแหล้วคันเพิ่นได้ดีดแหละ
จะบ่ไหว
แห้งบ่ไหวมีบุญเด้อคันได้ดีดนะ น้องเบิ่งหนังลูก
มาแล้ว
การศึกษา
แม่เขาอยากเบิ่งหนังนี่เด็กนะ
เลือกก็น้อย
แม่เขาอยากเบิ่งหนัง
ตัดสินใจ จากบ้านเมือง ทำเลหากินอยู่ที่เมืองอุบล เบิ่งคักแท้เนาะ
ดูทีวีช่อง
เบิ่งคักแท้เนาะ
ดูออนไลน์แอปวันดีดูย้อนหลังทาง True ID 4 ต่อ 4 วันนี้ ดาราพ่อค้าแม่ค้าต้องมา
เบิ่งคักแท้เนาะ
ก็คือว่าคุณเนี่ย
เบิ่งคักแท้เนาะอีร้อยกอดน้องอีร้อยกอดน้องกอดสองแขน
ของสินค้าเขา
ลิงกอดเอาน้องสองแขนไหมลูก น้องงายหัวโปะพื้นนะฮะ กอดเอาสองแขนน่ะน่ะน่ะ ไอ้จ๊ะเอ๋ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จ๊ะเอ๋ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไปเด้อ ไปเล่นสงกรานต์เด้อ สิสงกรานต์เลยเด้อนี่เด้อ ไปเล่นสงกรานต์ก่อนเด้อ
แม่
เฮ้ย
ใช่ เทพมาก หลอดหนึ่งใช้นานจนลืม คุ้มจริงๆ ครับ ยาสีฟันเทพไทย ใช้นิดเดียว
อุติเด้อ
เออ
งั้นเสร็จแล้ว
จักหน่อยยังกิน ค่ำจังกิน บ๊ายบาย เอากอดน้องดีๆ กินหลายก็เจ็บแข้วแมงเจ้านะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ มีบุญเออเกย มีบุญเอ้ย ว้า ย
ยาหม่องตราถ้วยทอง ทาถู ทาถู ทาถูง่ายๆ ได้ทุกเจ็บ ยาหม่องตรา
มีบุญเอ้ย ไป ไปเที่ยวไป เที่ยวไป ไปเด้อ ใครสิไปเที่ยวนะ ไปเด้อ ไปเที่ยวนาเด้อ แม่ใหญ่ออกนาปลาแหละ อยู่กันสามแม่ลูก บ่จักอยากขายของ บ่จักอยากเอาลูก บางทีอันเพิ่นมาซื้อน้ำปั่นพร้อมกันก็ลิงแล้ว ลิงแล้วเบิ่งเนาะ โอ้ เอ้า เอ้า มันขาเพิ่นบ่ถึง ขาเพิ่นบ่ถึง ขาเดียวเดียวจ้ะ
ขอบใจจ้ะ
เบิ่งหนังพุ้นลูก เบิ่งหนังพี้ เบิ่งหนังพี้ หำ หำ หำ
อ๋อ คุณพ่อ
เอาน้องนั่งฮักนั่นแหละ น้องบ่เห็นหนังเลยลูก น้องก็อยากเบิ่งหนัง
ฉันอยาก
มาแม่อุ้มมา
ตั้งแต่รู้ข่าว
มาแม่อุ้มให้น้องเบิ่งมา
จับตัวไป แต่จ่าพุฒบอกว่าหนูกำลังวุ่นๆ เรื่องช่วยชาวบ้านคลองไผ่ขายน้ำนมดิบ อ๋อ ฟาร์มสรายุทธรับ
ให้น้องคอหักแล้วก็ลูก จมน้องขึ้นแล้วกว่า
ห่วงแล้วล่ะค่ะ หนูนี่เป็น
เออ เงยขึ้นแน่เจ้าก็ได้ เนี่ยเบิ่งหนัง ผู้ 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 เบิ่งหนัง ผู้ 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 พูน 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 เฮ้ย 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 เฮ้ย
แม่ขอหมุนนะ
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เอา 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 ยันแฮงเด้อ ยันแฮงเด้อบาดนี้ เอื้อยสิเอาบ่แพ้ซะแล้วเนาะ สู้แฮงน้องบ่ได้แล้วเนาะ เอ้ย สู้แฮงเจ้าบ่ได้แล้ว เอื้อยนั่น เจ้าน่ะแฮงโพดทุน สู้แฮงไอ้มีบุญบ่ได้แล้ว
เรามีกันอยู่สองคน
กึ้ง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 
แม่เอาเดียว
สู้แฮงไอ้มีบุญบ่ได้แล้วบุญ
ชายฉันเสียไป ฉันก็ไม่เคยมีความสุขอีกเลย
บุญ สู้แฮงเจ้าบ่ได้ดอก อ้าว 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 น้องบ่นอนแนวนั้นลูก
เบิ่งนอน
ลิงสู้แฮงเจ้าบ่ได้แล้ว ไอ้ลิงน่ะ บ่
ถ้าเธอเข้า
ลิงสู้แฮงบักหลาบ่ได้แล้ว
เธอต้องแวะไปเยี่ยมฉันที่บ้านสรายุทธพิชัย ฉันจะต้อนรับเธอเอง
สู้แฮงบักหลาบ่ได้เลยดิ ดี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 
ขอบคุณที่เมตตานะคะ
อ้าว
เราต้อง
เบิ่งหนังได้บาดนี้ เบิ่งหนังได้บาดนี้ เบิ่งหนัง เบิ่งหนังนี่ จะจึงจึง จะจึงจึงจึง จะจึงจึง จะจึงจึงจึง จะจึงจึง จะจึงจึงจึง จะจึงจึง เฮ้ย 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 โอ้ย สมาโพดแท้เดี๋ยวนี้
เฮ้ย ที่กล้วยใต้ที่มา
ยามใดสินอน ยามใดสินอน ไปนอนปะ นอนปะ อือๆ ปะ อือๆ ปะ เที่ยงละ อือๆ ปะ เที่ยงแล้ว นอนเที่ยงแล้ว อือๆ ปะ เฮ้ย
เรื่องสนุกสนุกแบบนี้ จะพลาดได้ไงล่ะ
ดี ไปเว้ย
ไหนๆ ก็ไหนๆ ละ ฉันขอร่วมด้วยคน
มึงจะเอาด้วยเหรอ
ครับพี่
เออ ดี ครบเจ็ดคนพอดี ไปเว้ย ขึ้นรถ
ลิงกินหยัง
กินน้ำแข็งใส กินหมูเด้อ น้ำแข็งใส อ่ะ เอื้อนหันน่ะ
อยากกิน เห็นลูกค้ามาซื้อ ขอ เห็นน้ำแข็งเหลือแหละขอ ก็เลยเฮ็ดให้กินซะ จอกบ่เริ่มเทิม กินมันหมดเด้อ พอเด้อ บัดนี้มื้อแลงบ่กินต่อแล้วได๋ พอแล้ว ย้านเจ็บคอ
แม่ มันสิบอกเลย นั่นแหละ มันหันนะ อย่าใส่น้ำสีชมพูหลาย ใส่
เอาใส่แล้วมันก็แซ่บแล้วอะ
บ่ ใส่ตีดตีด นี่ ใส่ตีดตีดนั่นแหละ
ถ้าบ่ใส่หลายมันก็บ่แซ่บ มันก็จาง
ใส่
โอ้ย พัดลมเป่ามาแฮงก็ฮ้อน
กินอร่อย
ทางนี้เพิ่นสินอนล่ะ ทางนี้สินอนแล้ว ทางนี้นะ หลับแล้ว ไห้สิหลับแล้ว แดดเปรี้ยง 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 แดดเปรี้ยงนะผม ใบคามก็ซ้ำสิหล่นมา โชยมา โชยมา เข้าในเฮือนเมิด มะขามยังคือมาตุ้ยแท้นี่นะ หมากเต็มจุบุอยู่ คือสิแซ่บ กินส้ม น้ำลายแตกจุ๊ๆ เปิดร้านคือเก่าจ้า มื้อนี้ก็ได้ น้ำแข็งก็สอบเดียวสองมื้อยังบ่หมด เดี๋ยวมีแต่เปื่อยถิ่มหมด อากาศร้อน อากาศร้อน แม่ลิงว่าสิเฮ็ดขนมปังปิ้งขายนำ แต่บ่ทันมีขนมปังปิ้ง ยังบ่มีแยม แล้วก็บ่มีเนย ພຸ້ນแหละ บัดได้ไปอันมุกພ้ຸนแหละ สิซื้อเนย ซื้ออันนั้นมา ซื้อข้าวปิ้ง ซื้อขนมปังมา บ้านเฮาบ่ค่อยจะมีพี่น้อง บ้านเฮาน่ะบ่ค่อยจะมี มีแต่สั่งเขาเจ้าหิ้วมาแต่ฝั่งไทย เขมราฐ หรือชานุมาน มุกจั่งซี้ ค่าขนมน่ะบ่แพงดอก ค่าหิ้วน่ะแพง <laughs> โอ้ย แดดแจ๊แดดแจ้ง แดดอ้าวๆ ฮ้อนๆ อุกโลดแนวนี้ สิไปเบิ่งลูกชายข้อยนอน ได้ยินเสียงหน่อยหนึ่งก็ขยกโลด หลับแล้ว ฮ้อนมาฮ้อนก็หลับ ฮอดเวลานอนของเพิ่นล่ะ